โปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคงจะหนีไม่พ้นศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับเป็นการพบกันระหว่างเยอรมันครับวันนี้ต้องเจอกับทีมชาติกรีซก่อนที่จะไปพูดถึงคู่นี้กันครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาตัวหน้าช่องของพวกเราสายสูงอย่างเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด บอกแล้วว่าการันตีสามเม็ดถึงแน่นอนมาลุ้นแค่เม็ดที่สี่เม็ดกินเต็มสดชื่นตั้งแต่สามสิบหกนาทีแรกครับยินดีกับสมาชิกหน้าช่องที่ได้ติดตามแนวทางไปด้วยละกันส่วนพี่น้องในกลุ่มครอบครัวครับไม่ต้องพูดถึงครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นอย่างทีมชาติไทยครับสูงเดนมาร์ก ยู ยี่สิบเอ็ด รวมไปถึงฟอร์เนอร์แล้วก็ตัว วี ไอ พี ฟุตบอลเช้าของเราอย่างทอเรเลสคอโดบาครับสดชื่นสามเด้งสี่เด้งในกลุ่มครอบครัวยินดีด้วยละกันครับแค่นั้นยังไม่พอชุดโครงการสามสวยๆแตกละเอียดยิบครับยินดีกับพี่น้องสมาชิกในกลุ่มครอบครัวด้วยแนวทางที่มันมีมากกว่าหน้าช่องแบบนี้ครับสามารถมาติดตามเพิ่มเติมได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยอย่างที่บอกไว้ทุกคลิปทุกวันครับสมาชิกใหม่วันนี้เข้ากลุ่มรับเสื้อกีฬาสโมสรเกรดเพลเยอร์เดี๋ยวจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านแบบฟรีๆโดยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับไปดูความพร้อมของทางฝั่งเยอรมันกันบ้างดีกว่าครับพวกเขาได้โปรแกรมลงอุ่นเครื่องเป็นนัดที่สองแล้วโดยนัดแรกพวกเขาเสมอกับยูเครนมาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องยอมรับว่านัดนั้นนาวเกลมันมีการ rotation แต่ถ้าว่านัดนี้ครับฟุตบอลยูโรใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วอีกหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเองวันนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับไม่มีเวลาให้ลองระบบแล้ววันนี้มาในแผนเก่งเลย สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับนำทัพมาโดยกัปตันทีมอย่างโยชัวคิมมิดอิลคายกุนโดกันครับฟอร์เรียนเวิร์ดยามาโมเซล่ารวมไปถึงไคฮาแวตวันนี้ก็ฟิตเต็มร้อยพร้อมออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงครับวันนี้สื่อต่างประเทศยกมาให้เยอรมันดูดีกว่าที่หนึ่งช่วงตัวครึ่งก็ต้องบอกว่าหนึ่งช่วงตัวครึ่งนี้เป็นกำแพงที่กำลังกำลังสวยเลยส่วนทางฝั่งของกรีซครับก็ต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาในเกมอุ่นเครื่องนี่คือนัดแรกครับและมีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าตอนนี้ปัญหารุมเร้าเหลือเกินหนึ่งช่วงตัวครึ่งวันนี้เชื่อว่าเยอรมันผ่านได้สบายแน่นอนครับวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรกันมากขอมองไปที่ทัพอินซีเหล็กเยอรมันก็แล้วกันครับส่วนแนวทางเพิ่มเติมแบบเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับตัวเน้นตัววีชุดโครงการสามสวยๆผมมีให้ในโน้ตกลุ่มครับสามารถมาติดตามกันได้ทางเข้าหน้าโปรไฟล์ใต้รูปเลยครับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับดูบอลให้สนุกเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ